แล้วก็นั้น เรียบไปสัมภาษณ์ว่าเอาผู้ว่าก่อนแล้วค่อยมานายก ครับสวัสดีครับเพจข่าวอุดรธานีข่าวโฮมเคเบิลทีวีนะครับขณะนี้ทีมข่าวของเราพามาลงพื้นที่ยังเทศบาลนครอุดรธานีนะครับเพื่อมาดูตู้อบ ฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีได้คิดค้นก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอีก รูปแบบหนึ่งครับที่สร้างความมั่นใจให้กับ ข้าราชการพนักงานแล้วก็ประชาชนที่มาใช้บริการนะครับในการที่จะเข้ามาใช้บริการก็คือต้องผ่านตู้อบฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับ ซึ่ง ทางเทศบาลได้คิดค้นขึ้นมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนะครับก็จะพบว่า ในสื่อหลายแขนงก็ได้ชื่นชมจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับเกี่ยวกับ ตู้อบเชื้อโควิด -19 โดยขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรพร้อมด้วยนายอิทธิพลตรีวัฒน์สุวรรณนะครับนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนะครับได้ทำการทดลองใช้นะครับตู้อบฆ่าเชื้อโควิด -19 ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการชื่นชมนะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบอีกแห่งหนึ่งครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าทุกคนนะครับ ให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ประชาชนนะครับที่มาใช้บริการนี้ก็ต้องผ่านจุดนี้นะครับ โดยเริ่มแรกก็คือจะมีการตรวจอุณหภูมิวัดไข้นะครับ ล้างเจล ล้างมือด้วยเจลนะครับแล้วก็มาเข้า ตู้อบฆ่าเชื้อโควิด -19 ซึ่งขณะนี้ทางเทศบาลนครอุดรธานีได้ปิดประตู เพื่อใช้ ทางเดียวนะครับ ทางเดียวนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการคัดกรองนะครับ นี่นะครับก็คือ เส้นทางที่ ผ่านการคัดกรองแล้วแล้วก็จะมีการคัดกรองแล้วก็สแกนมา
สถานีขนส่งสถานีรถไฟถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเราสกรีนคนทุกคนที่เข้าเมืองโดยระบบสาธารณะ แต่ลงการทางนะก็เกี่ยว นะเราไม่รู้
แต่รถไฟฝากท่านผู้ว่าประสานกับนายสถานีหรือว่าให้ใคร
เดี๋ยวผมให้
บอกไปนิดนึง
ท่านรองไปจัดการให้ครับ
ท่านผู้ว่าครับตู้โควิด ตู้อบโควิด -19 ตอนนี้ก็ได้มีการเผยแพร่ไปหลายสื่อในหลายแขนงนะครับ ก็ได้รับการชื่นชม สิ่งที่เกิดขึ้นมีประชาชนถามมาว่า เราจะมีการขยายไปยังชุมชนต่างๆไหมครับ
เราทำเพื่อ เราพัฒนาขึ้นมาโดยทีมของเขาเรียกสำนักแพทย์ใช่ไหม ของเทศบาลนครอุดรธานีนะครับพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะ มีทางเลือก มีเครื่องมือ ชิ้นใหม่ๆที่นอกเหนือจากไอ้เครื่องสแกนอุณหภูมิ
ครับ
นะครับว่าเราจะไปใช้ไหนโจทย์แรกก็คือ ที่เราจะสกรีนคนทุกคนที่เข้าเมือง เข้าจังหวัดอุดรธานีในสถานที่ขนส่งสาธารณะ
ครับ
อย่างเช่นวันนั้นเราประชุมเราบอกว่า ท่าอากาศยานแต่ท่าอากาศยานเนี่ยเขามาตรฐานสูงอยู่แล้ว
ครับ
เรามีสถานีขนส่งอีก3สถานี มีสถานีรถไฟ แล้วก็อาจจะขยายไปยัง อาคารสำนักงานหรือ ที่ชื่อชุมชนหนาแน่นนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีก็ให้ทีมแพทย์ทีมช่างเนี่ยช่วยออกแบบ ทางเลือกในการที่จะ ฆ่าเชื้อ ก็คือมาเป็นตู้อบแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งประกอบกันเอง ใช้วัสดุที่หาได้ในตลาด
อืม
แล้วก็ เราทดลองด้วย วิธีอบและน้ำยาฆ่าเชื้อตามมาตรฐานอย.ใช้คำนี้นะครับ
ครับผม
ที่อยู่กับผิวคนได้ แล้วก็ติดอยู่เวลาหนึ่งที่จะทำให้เชื้อโรคตายได้นะครับ
อืม
ก็เป็นความมั่นใจที่ทำให้พี่น้องประชาชนมากขึ้น
อืม
มากกว่าไม่ทำอะไรเลย
อ๋อครับผม
นะครับ แล้วก็ ว่าเรามั่นใจเราจะขยายผลทำให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนอกจากสถานีขนส่งทุกสถานีสถานีรถไฟแล้วเนี่ยก็ท่านนายกก็ปรึกษากันว่าจะไปในที่ที่อาคาร
อืม อืม
ที่คนเยอะๆอย่างเช่น อาคารหน่วยที่มีคนไปเยอะๆอย่างเงี้ยเทศบาลนครสำนักงานจังหวัดสำนักงานที่ดิน
ครับผม
สำนักทะเบียนอำเภออะไรต่างๆเนี่ยหรือในที่ที่ชุมชนหนาแน่นก็จะพิจารณาขยายเพิ่มเติมต่อไปครับ
อืมในส่วนของในเรื่องงบประมาณตรงนี้เราพอมีไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาพี่น้องประชาชนมั่นใจได้เรื่องงบประมาณในการดูแลไม่มีปัญหา
ที่จะ อ๋อ ในการกระจาย
เราไม่ได้ขาดแคลนครับ
อืมครับผม ขออนุญาตท่านนายกนะครับ
ครับ ได้ครับ
ท่านนายกครับไอ หลักการการทำงานตู้นี้ออกแบบมาเป็นในลักษณะไหนยังไงครับ
ผมต้องเรียนว่าระบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นตาม ฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับมีการ
ครับ
ให้กับคนงานหรือว่าคนทั่วไปก่อนเข้าฟาร์มเนี่ยนะครับก็จะมีการอบเช่นเดียวกัน
ครับ
เราจึงได้มาดัดแปลงนะครับแล้วก็นำมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์จริงๆแล้วส่วนนี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะให้ทุกคนนั้นได้รู้จักในการตระหนักนะครับแล้วก็การระมัดระวังตัวเอง
อืม อืม
เพราะว่าไอ้ตัวนี้พออบไปแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งเนี่ย สารต่างๆมันก็คงจะหมดไปแต่ว่าสิ่งที่มันจะคงอยู่ก็คือการที่เราเองนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ตระหนักแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางเทศบาลก็ได้รณรงค์นะครับอยู่เสมอแล้วก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่าในฐานะที่ทางเทศบาลเองหรือว่าท้องถิ่นนั้นนะครับ
อืม
ร่วมมือกับทางจังหวัดนั้นเป็นสิ่งที่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกคนตระหนักแล้วก็พยายามที่จะดำเนินการนะครับในสิ่งที่ จะทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการเรื่องของวิธีการนะครับหรือว่าการที่จะประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนนั้นได้นะครับ
ครับ
หลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ลดการนะครับติดเชื้อไข้หวัดไปในตัวด้วยครับ
แฟนเพจสอบถามกันเข้ามาว่า เป็นห่วงของการระคายเคืองต่อผิวเรามีมาตรการในการผสมน้ำยาที่ได้สัดส่วนตามมาตรการสาธารณสุขนะครับ
ครับ ทดสอบโดยผู้ว่ากับนายกครับแล้วก็รองนายกแล้วครับไม่มี
เออ
ทำให้ดูเลยนะ
ปัญหาครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
มาตรฐานอย.
มาตรฐานอย.
คือเราไม่ได้บอกว่าเราเก่ง
เข้าไปแล้ว ครับ
เราไม่ได้บอกว่าคุณเชื่อผม
ครับ
แต่ถ้าเรื่องแพทย์เรื่องยาต้องเชื่ออย.
อ๋อครับเมื่อกี้ท่านผู้ว่ากับท่านนายกและท่าน
นะครับ ลองให้ดูแล้วนะครับ
รองนายกเป็นรู้สึกยังไงครับเข้าไปแล้ว
ก็รู้สึกมั่นใจแล้วก็
อ่า
มันไม่ได้ระคายอะไรผิวเรา
อืม
นะครับไม่ได้ทำอันตราย
อืมเพราะว่า
ส่วนผมเป็นคนทดลองครับ3 รอบแล้วครับ
3 รอบแล้ว
ครับปกติครับ
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
นะขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณท่าน
ครับ
ครับ
ผู้ว่าครับ
เดี๋ยวกลับไปดู
นี่แหละครับก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนะครับก็ได้ยืนยันแล้วว่า ไม่เป็นอันตรายนะครับไม่ระคายเคืองว่ามีการ ผสมน้ำยา ครับผมก็ นี่เลย พามาดูขั้นตอนเลยนะครับว่าขั้นตอนในการใช้งานเครื่องนี้ ทำอย่างไรบ้าง นี่ครับเมื่อประชาชนหรือว่าพนักงานเทศบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับจะถูกผ่านการคัดกรอง จาก จุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดไข้ นี่นะครับวัดไข้ก่อน วัดไข้ ถ้าเกิน 37.5 เกิน 37.5 เราจะไม่ให้ขึ้นอาการแล้วก็จะ ดูอาการนะครับว่ามีหวัดมีไอมีจามหรือเปล่า ถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ในการคัดกรองเราก็จะปั๊มจึงจะสามารถเดินทางเข้าไปยังอาคารเทศบาลนครอุดรธานีไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่าพนักงานข้าราชการเจ้าหน้าที่นะครับ จะต้องมีการคัดกรอง
อนุญาตนะคะ 35.8จ้ะ
นี่นะครับ โดยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเนี่ย
ต้องคัดกรองแล้วก็ปั๊มสติ๊กเกอร์
พอ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เจ้าหน้าที่นะครับ พี่ครับในการคัดกรองเราถ้าเกิดพบ ในการคัดกรองแล้วมีไข้ถึง 37.5 ขั้นตอนต่อไปคือยังไง
5จ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ37.5นี่คือร้อนร้อนร้อนขึ้นนิดนึง
อ่า
ก็ไม่เสี่ยงมากแล้วก็จะให้นั่งพักนิดนึงแล้วก็สแกนอีกครั้งหนึ่งก็ถึงจะให้อนุญาตเข้าไปข้างในได้
อืม อืม อืม
นอกจากมีไข้ไอจาม
อืม
เราก็จะมีไอตัวนี้ค่ะตัวลงทะเบียน
อ๋อ
ว่าคุณชื่ออะไรบ้านที่อยู่อะไรอยู่ที่ไหนยังไงแจ้งสาธารณสุขค่ะ
อืม ถ้ามีอาการไอจามเราก็จะส่งต่อโรงพยาบาลไป
อีกครั้ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น
เพื่อป้องกันเป็นการสร้างความมั่นใจ
ค่ะ ถูกค่ะ
ให้กับประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าแถวเดินเข้าแถวเลย
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
เข้าแถวต่อน้อง
อืม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับได้ใช้เครื่องนี้แล้ว
ยังไม่ได้ใช้ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะกำลังจะเข้าคัดกรองค่ะ
อ๋อเหรอ คัดกรองหรือยังเมื่อกี้
คัดกรองแล้วค่ะ
อ๋อครับไม่ลองเครื่องหน่อย
กำลังจะลองค่ะ
ครับครับ แล้วก็มาบอก ทางทีมงานด้วยเนาะว่ารู้สึกยังไง นี่นะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับผ่านการคัดกรองวัดอุณหภูมิแล้วล้างมือเข้าประตูครั้งละไม่เกิน4คนนะครับยืนตามจุดใช้เท้าเหยียบนะครับแต่เปิดเครื่องเบาๆยืนนิ่งก้มหน้าหลับตา อบฆ่าเชื้อนะครับ ประมาณ 30-60 วินาทีแล้วก็เดินออก ก็คล้ายๆการชโลมนะครับ ไหมรู้สึก มั่นใจแล้วก็ปลอดสะอาดเนาะ
สะอาดค่ะ <laughs> รู้สึกสะอาดขึ้นค่ะ
เขาบอกว่าให้ยืนในบริเวณนี้ประมาณสัก 30 วินาทีถึง1 นาทีนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็สามารถเดินผ่านเข้าไปยังอาคารได้เนาะ โอเคครับเชิญครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
โหโล่งค่ะสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะค่ะปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชีวิต
มีคนมาใช้เยอะหรือเปล่าเป็นไงบ้าง
ถามเจ้าหน้าที่อีกท่านนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็มีประชาชนได้เดินทางมาใช้ เรื่อยๆนะครับโดยประชาชนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มาใช้บริการเนี่ยก็สามารถ มาใช้บริการในการอบฆ่าเชื้อได้นะครับทางเทศบาลยินดีนะครับเพื่อความสะอาดของร่างกายนะครับ
ค่ะชั้น 7ก็ตู้นั้นแหละนะคะตอนนี้ต้องขออนุญาตให้ทุกคนผ่านตู้ ตอนตู้นี้ตู้หนูหนู ตู้หนูหนูนะคะ
ลองครับก็
เชิญค่ะ
ผอจะ คะ ผอค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ อีกท่านหนึ่งเป็นไงครับมีประชาชนให้ความสนใจใช้บริการเยอะไหมครับ
เป็น อ๋อค่ะสุพรรณีปัชชาดีนะคะหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อค่ะอันนี้ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะที่เราจะใช้เหมือนกับว่าช่วยลดโอกาสการติดเชื้อของโควิด -19 อีกอันนึงแล้วก็สร้างความมั่นใจสำหรับผู้ที่จะมารับบริการทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ณสำนักงาน7ชั้นแล้วก็ทั้งผู้มารับบริการทั้งหมดนี้ค่ะ
อืม อืมตอนนี้เรามีอยู่2ตู้นะครับ
ค่ะตอนนี้มีอยู่เพียง2ตู้ค่ะท่านนายกว่าถ้าใช้ดีแล้วจะขยาย <laughs>
อ๋อจะขยาย
เพิ่มเติมค่ะ
ตอนนี้ก็มีคนมาใช้เยอะแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้มีคนมาใช้เยอะค่ะ
อืม
ก็สร้างความมั่นใจค่ะว่าอย่างน้อย ก็ แต่ว่าสิ่งที่จะช่วยลดหรือว่าตัวเองที่จะช่วยเหลือให้ปลอดภัยจากโรคนี้ก็อยากจะแนะนำเชิญชวนว่าทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพตนเองคือล้างมือบ่อยๆค่ะตอนนี้แล้วก็ให้สวมหน้ากากอนามัยหรือสวมหน้ากากผ้านี่แหละค่ะตอนนี้หน้ากากอนามัยแทบจะไม่มีแล้ว
อืม อืม อืมครับผม
ก็คือสวมหน้ากากผ้าเมื่อเข้าไปในที่ชุมชนหรือว่าที่จะเข้าไปในที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ
ก็คือ
ที่มารับบริการ
ดูแลความสะอาดดูแลตัวเองก็คืออย่างที่สาธารณสุขเขาเคยกล่าวไว้ว่าวินัยก็คือวัคซีนนั่นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเบื้องต้น ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะวินัยก็คือวัคซีนเพราะฉะนั้นสิ่งที่หน่วยงานหรือสถานบริการต่างๆที่จะช่วยได้ก็คือคัดกรองเบื้องต้น
อืม อืม ครับผม
ว่าเรามีไข้ไหม
อืม
มีไอมีจามมีน้ำมูกไหมถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติอย่างนี้ก็ควรพบแพทย์นะคะในช่วงนี้ก็อยากจะให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลของทางเทศบาลนครอุดรธานีนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็เป็นสิ่งที่ เราชาวอุดรธานีนะครับต่างชื่นชมกับนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับรายละเอียดข่าวและ ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆกับมาตรการเข้มข้นในการ เตรียมความพร้อมป้องกัน เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะมีอะไรน่าสนใจติดตามได้ครั้งต่อไปครับ
น้ำลาย ติดไป ติด